เข้ากลางมานพพล วันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นเปลี่ยนสองตำแหน่งครับไม่มีดานิเอลโตติกับซูฟามิอารีฟิน ในตัวจริงนะครับ ส่วนทีมเยือนตราดเนี่ยสามตำแหน่งครับโจนาธานเฮส รอโอกาสอยู่ที่มานั่งสำรองครับ บอลอยู่ที่จักรพันธ์ ก็ดึงเกมช้าลงแล้วครับเจ้าถิ่นหลังจากที่กดดันหนักในช่วงห้านาทีแรกนะครับ บอลขึ้นมาตั้งที่ซาริโฟวิช นพพล จ่ายเข้าช่องมาสวยเลยครับอาแล้วครับแชร์วัดเก็บได้เจริญศักดิ์ตามทางสุพรรณบุรีรัตน์ดวลกับวิทยาเจอชนก่อนครับโอ้โหแล้วดูครับวิทยาชนเสร็จเตะทิ้งด้วยครับ
แน่นจริงๆฮะจังหวะนี้เข้าด้วยไหล่นะฮะแล้วก็เตะทิ้งอีกจังหวะ
พีรดลครับ เปิดโค้งให้เจริญศักดิ์ในกรอบเขตโทษแล้วทันด้วยครับเจริญศักดิ์หักมาแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไวเหลือเกินแล้วคู่นี้อีกแล้วครับเจริญศักดิ์วงกรส่งให้บรอสตาเดลี่หนีเป็นยี่สิบสามประตูในไทยลีกแล้วครับ
จังหวะแรกนั้นแค่ทักทายครับช่วงนาทีที่สามครับแต่คราวนี้ เหมาะเจาะลงล็อกโป๊ะเชะครับต้องบอกว่าโอ้รู้ขารู้ใจกันจริงๆครับยี่สิบสามประตูแล้วครับบาลอสทาเดลี่ ยี่สิบหกนัดยี่สิบสามประตูสถิติเหลือกินจริงๆฮะเนี่ยบอลยกมาตรงนี้เจริญศักดิ์มองในแป๊บหนึ่ง cut back กลับมาแล้วแปด้วยซ้ายครับเรียบร้อยครับง่ายๆ tap in
โอ้โหต้องชมตั้งแต่บอลของพีรดลเลยนะครับตักมามีสปินเลยครับตกพื้นแล้วหยุดรอเจริญศักดิ์หักข้อมาสี่ห้าองศาแล้วแปด้วยซ้ายตรงนี้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับ สมุทรปราการซิตี้ออกนำตราด เอฟซีไปแล้วจากคนนี้ครับรอสทาเดลี่
นี่เป็นบอล direct เลยนะฮะนี่คือบอลที่ซ้อมกันมาแบบนี้แล้ว